มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกะปัญหาปฐมวรรค อิทธิปาทพลทัศนปัญหาที่สิบถามว่า ทรงแสดงกำลังอิทธิบาทว่า อาจให้อายุยืนกว่ากันได้ ทำไมจึงด่วนนิพพานเล่า ราชาสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีพระราชโองการตรัสถามอัฏฐปัญหาอื่นสืบไปเล่าว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้าผู้ปรีชา ภาสิตังเจตังภควตา ถ้อยคำดังนี้สมเด็จพระศรีสุคตทศพลญาณโปรดประทานไว้ว่า อานันทะดูกระสำแดงอานนท์ จัตตาโรอิทธิปาทา อันว่าพระอิทธิบาททั้งสี่ ฉันทิฏฐิปาโท คือฉันทิฏฐิบาทประการหนึ่ง วิริยิทธิปาโทคือวิริยิทธิบาทประการหนึ่ง จิตติทิปาโทคือจิตติทิบาทประการหนึ่ง วิมังสิทธิปาโทคือวิมังสิทธิบาทประการหนึ่ง สิริเป็นสี่ประการด้วยกัน ภาวิตาแม้พระตถาคตเจริญแล้ว พหุลีกตากระทำให้มากแล้ว ญาณีกตากระทำเป็นยานปิดป้องกำบัง วัตถุกตากระทำเป็นที่นั่งที่นอนที่อาศัย ปริจิตตาสั่งสมไว้มั่นในสันดาน อนุทิตาตั้งจิตให้เบิกบานในการเพียรที่จะกระทำมิได้ประมาท สุสมารัตถาอุตสาหะปรารภจำเริญมิได้ขาดในบริกรรมภาวนาเป็นอันดี เมื่อตถาคตจำเริญพระอิทธิบาททั้งสี่นี้ ตถาคตจะปรารถนาให้มีชนมายุยืนนานไปกับหนึ่งก็ได้ ยิ่งกว่ากันก็ได้ อาศัยด้วยจำเริญซึ่งพระอิทธิบาททั้งสี่นี้ เหตุดังรือ สมเด็จพระพิชิตมารญาณมุนี จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสอีกเล่าว่า อานันทะดูกระสำแดงอานนท์ พระชนมายุของตถาคตนี้ ยังมากน้อยไปเท่าไรมี นับแต่วันนี้ไปกำหนดได้สามเดือนเท่านั้น เราพี่น้องทั้งสองจะไม่ได้เห็นหน้ากัน เมื่อถ้วนกำหนดสามเดือนนั้น ตถาคตจะลาดับขันเข้าสู่นิพพาน นี้ และสมเด็จพระอนาวรณญาณยอดบุคคล เป็นที่ล้นพ้นแล้ว ไฉนเล่าพระเจ้าข้า พระพุทธฎีกาจึงตรัสเป็นสองฟังไม่ต้องกัน แม้ว่าจะสำคัญถือเอาเป็นมั่นคงว่า คำที่พระองค์ตรัสว่า ยังสามเดือนจะเข้าสู่พระนิพพาน คำเดิมที่โปรดประทานไว้ว่า ตถาคตจะจำเริญอิทธิบาททั้งสี่ประการ จะให้มีพระชนยืนนานไปกันหนึ่งหรือยิ่งกว่ากัน คำนี้ก็ผิดเป็นมิจฉา แม้จะถือเอาคำก่อนที่ว่า พระองค์เจริญอิทธิบาททั้งสี่ประการ ให้พระชนมายุยืนนานประมาณกันหนึ่งหรือยิ่งกว่ากันหนึ่ง ว่าชอบแล้ว คำที่ตรัสว่าไม่นานดอก อีกสามเดือนจะเข้าสู่พระนิพพานก็จะผิด อายังปิปัญญโห อันว่าปริศนานี้ คัมภีโรลึกล้ำสุดประมาณ นิปุโนละเอียดละออยิ่งนัก ทุนิชชาสโย ยากที่จะสอดส่องปัญญาพิจารณาเห็น อุภโตโกติโกเป็นสองเงื่อนมิใช่ง่าย มาถึงผู้เป็นเจ้าแล้ว ผู้เป็นเจ้าจงทำลายเสีย ทิฏฐิชาลัง ซึ่งข่ายคือทิฏฐิทั้งหลายในการบัดนี้ ฝ่ายพระนาคเสนองค์พระอรหาธิบดี มีพระสุนทรวาที กล่าวแก้ซึ่งอุภโตโกติปัญหาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐซึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกเลิศบุคคลตรัสว่า อานันทะ ดูกระสำแดงอานนท์ พระอิทธิบาทนี้มีคุณนักหนา ภาวิตาแม้ตถาคตจำเริญไปมิได้ขาด พหุลีกตาจะภาวนาให้มากมั่นอยู่ในสันดาน ญาณีกตากระทำเหมือนหนึ่งรถยานพาหนะ ที่จะขับขี่ใช้สอยอยู่เป็นอันดี ยามเมื่อจะมีที่เสด็จสัญจร วัตถุกตากระทำเหมือนที่นั่งนอน บ่ฮอนที่จะละจะวางให้ว่างเสียเปล่า เมื่อยามมีที่ไปเล่า ก็เอาอิทธิบาทเป็นยานพาหนะขับขี่สัญจร เมื่อยามจะนั่งเล่า ก็เอาอิทธิบาททั้งสี่เป็นพระเก้าอี้แท่นที่สายญาติ อนุทิตามิให้คลาดได้ สุสมารถา ตั้งพระทัยปรารภรำพึงนิยมอยู่เป็นนิจ ปริจิตตา สั่งสมอยู่ในจิตไม่ขาดในอิทธิบาททั้งสี่ได้ดังนี้ แม้ตถาคตก็อาจที่จะให้พระชนยืนไปกันหนึ่ง หรือยิ่งกว่ากันหนึ่งก็ได้ สมเด็จพระบรมไตรโลกเลิศบุคคลตรัสชนี้มั่นคง เพื่อจะสำแดงกำลังของพระพุทธองค์ว่า ถ้าจะทรงจำเริญพระอิทธิบาทแล้ว อาจให้มีพระชนยืนนานประมาณกันหนึ่งหรือยิ่งกว่ากันไป จะเปรียบฉันใดนะบพิตรพระราชสมภาร อัสสาชานิโย ปานดุจม้าอาชาในแห่งบรมกษัตริย์ อันเป็นม้าพระที่นั่งตัวประเสริฐ สีคังคโต มีคติอันไปเร็วโดยเลิศอนิละชวะสโม เหมือนหนึ่งว่าเหาะไปในอากาศสมเด็จบรมกษัตราธิราชนั้น ชวะพลังปริกิตยันโต เมื่อจะสรรเสริญกำลังอันเร็วแห่งม้าอาชาใน เอวังวัเทยะ จึงมีพระราชโองการตรัสสรรเสริญดังนี้ในท่ามกลางมหาชน และพวกพลพราหมณ์คฤหบดีและอำมาตย์อันมาเฝ้าว่า โพ ดูกระสูชาวเจ้าทั้งปวง อันมาประชุมพร้อมหน้าณพระลานหลวงนี้ อยังหยะวโร ม้าอาชาในตัวประเสริฐของเรานี้ แม้เรามีความปรารถนาจะให้ม้าอาชาในไปโดยชลมากคือคงคา ในที่สุดแห่งสาคร แล้วจะกลับสัญจรมา แม้มาดว่าปรารถนาลัดนิ้วมือหนึ่ง ก็อาจมาถึงได้ในฐานที่นี้ และสมเด็จบรมกษัตริย์จะได้สรรเสริญชววิธีที่พระองค์ไปเร็วหาไม่ได้ สรรเสริญม้าอาชาในของพระองค์ ตรัสบอกให้รู้ว่าม้าอาชาในนั้นเร็ว สามารถอาจจะไปถึงที่สุดแห่งคงคาสาครแล้ว กลับสัญจรมาถึงที่นี้เร็วพลันในขณะลัดนิ้วมือเดียวดังนี้ และสมเด็จบรมกษัตริย์มีพระราชโองการสรรเสริญม้าอาชาใน ไม่สรรเสริญพระองค์ฉันใด ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระโลกุตมาจารย์ เมื่อจะโปรดปรานสรรเสริญซึ่งกำลังอิทธิฤทธิ์ วิชาอันไพศาล จึงทรงนั่งในถ้ำกลางแห่งพระอรหันต์ อันทรงซึ่งไตรวิชาและฉะอภิญญา อันมีอาสวะหมดสิ้น วิมลานังหามนทินมิได้ อันผ่องใสบริสุทธิ์ในถ้ำกลางแห่งเทวดามนุษย์พรั่งพร้อมกัน จึงมีพระพุทธฎีกาสรรเสริญพระอิทธิบาททั้งสี่ว่า จำเริญพระอิทธิบาททั้งสี่นี้ มีคุณหนักหนา แม้มาดว่าปรารถนาจะให้ชนมายุยืนนานประมาณกันหนึ่งก็ได้กับปาวเสสังเหลือไปกว่ากันก็ได้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ตรัสสรรเสริญคุณพระอิทธิบาท ใช่สมเด็จพระบรมโลกนาถจะสรรเสริญกำลังพระองค์ ปานดุจบรมกษัตริย์ตรัสสรรเสริญกำลังม้าของพระองค์ฉะนั้น อันหนึ่ง สมเด็จพระสัพพัญญูตรัสฉนี้จะยินดีที่จะอยู่ไปในภพหาไม่ได้ อนัตถิโกสมเด็จพระวิชัยมารมิ่งมกุฎวิสุทธมุนี มิได้ยินดีมีประโยชน์ จึงตรัสยกโทษภพทั้งสามว่าชั่วช้าสามาน ภาสิตังเจตังมหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์ โปรดประทานด้วยวาระพระบาลีว่า เสยถาปิภิกขเวอัปปมัตตโกปิ คูโถทุกขันโทโหติ เอวะเมวะโขอหังภิกขเว อัปปมัตตโกปิภวังนะวันเนมิ อันตมโสอัชระสังฆาตัสสะ ดังนี้ แปลความตามกระแสพระพุทธฎีกาตรัสว่า ภิกขเวดูกระภิกษุทั้งหลาย คูโถอันว่าคูดแม้มีประมาณน้อย ทุกขันโทมีกลิ่นอันเหม็นเป็นที่พึงเกลียดพึงชังหนักหนา ไม่มีใครที่ว่าจะชมคูดนั้นแม้สักน้อยหนึ่ง มีแต่ครหา เสยถาปิแม้มีอุปมาฉันใดณวันเนมิ ตถาคตไม่สรรเสริญซึ่งภพสงสารแต่ประมาณน้อยหนึ่ง อันตะมะโส กำหนดที่สุดลงไป โดยจะอยู่ไปในภพสงสารแต่ประมาณลัดนิ้วมือหนึ่งก็ดี ตถาคตมิได้สรรเสริญเป็นสัจจังเอวังโขมีอุปไมยเหมือนดังนั้น สิ้นกระแสพระพุทธฎีกาเท่านี้ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระอนาวรณญาณทัศนาการเห็นภพสงสารปานดุจของเน่าของเหม็นชนี้ จะอาศัยพระฤทธิ์แล้ว มีจิตกลับกำหนัดยินดีในภพหรือประการใด สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าหาไม่ได้ภพนี้ถึงพระองค์มีฤทธิ์รักษาให้สถิตอยู่ไปได้ ก็ไม่มีอาลัยอาวรณ์ พระนาคเสนถวายพระพรว่า เหตุดังนั้นสมเด็จพระบรมสรรเพชญภควันตบพิตร ทรงสรรเสริญมฤทธิ์พระอิทธิบาทเท่านั้น จึงเปล่งพุทธสิงหนาฏสรรเสริญพระอิทธิบาทดังนี้ ใช่ว่าจะรู้จักยินดีในที่จำเริญพระอิทธิบาท ให้สถิตนานไปในภพสงสารหาไม่ได้ บพิตรจงทรงพระสันนิษฐานเข้าพระทัยเถิด สมเด็จพระเจ้ามิลินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า สาธุสัมปติฉามิ โดยจะรับคำพระผู้เป็นเจ้าที่วิสัชนาปัญหานี้ไว้ดุจวิสัชนามานั้น เพื่อป้องกันเสียซึ่งคำเดียรถีทั้งหลายฝ่ายมิจฉาทิฐิในการบัดนี้ อิทธิปาทะพลทัศนปัญหาเป็นคำรบสิบจบเพียงนี้ จบปฐมวรรค